เต้นด้วยหน่อย มีรอยยิ้มแล้วกวางเต้นอยู่ไหนโจน โอ้ยมีรอยยิ้มแล้วยาย มีความสุขแล้ว
นี่ก็มีอะไร
เลือดกรุ๊ปบี โอเค เอาโอเคนี่ โอเคแล้วทำไมเพิ่มต่อล่ะฮะเลือดกรุ๊ปบีโอ้โห
ฮู้แล้วว่าเลือดกรุ๊ปหยัง
ไม่รู้
อืม
จะรู้ได้ไงยายยังไม่ไปตรวจอะไรเลย เห็นเข็มก็สลบแล้ว อยากตรวจหรือว่าไงจะได้แจ้งหมอ
อยากตรวจอยู่
จะตรวจไปทำไม
ก็อยากรู้
แค่อยากรู้แค่นี้หรอ
อืมก็
จะบอกเหตุผลหมอแค่เนี้ย
อยากรู้ว่าตัวเองเกิดมามีเลือดกรุ๊ปอะไร
โอเค เดี๋ยวพาไปบริจาคโลหิตแล้วเดี๋ยวเขาตรวจให้ฟรี ไอ้ไม่ต้องเสียตังค์เลยแป๊บเดียวเจาะเลือดตรวจปั๊บปั๊บ ยังไม่ได้บริจาคนะ แค่เจาะเลือดตรวจเหมือนกันเลย ไม่ต้อง
ถ้ากินเหล้าเขาจะตรวจให้เหรอ
จะอยากไปมืออื่นด้วยหวะมืออื่นเขาเจ้าหยุดกันเบิด
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นเว้าถึงถาม
อ๋อ มืออื่นเขาเจ้าหยุดกันเบิด
อืม
วันหยุด เดี๋ยวค่อยดูวันไหนค่อยไป
อยาก
ไม่ใช่ว่าจากจะไปก็จะไปได้เลย ต้องรอก่อน
อืม อยากรู้ว่าเลือดเจ้าของกรุ๊ปอิหยังจั่งซี้นะ
เจ้าน่ะเป็นแม่เฮาเฮาบีเจ้าก็ต้องบีนั่นล่ะ
บ่
อ้าว ไม่งั้นจะเป็นแม่ลูก
บ่โตเบิดทุกคนบีเบิดทุกคนบ่
ไม่งั้นจะเป็นแม่ลูกกันได้ไงอ่ะ
บ่แม่นเบิดทุกคนอยู่บ่
ก็ไปถามติล่ะเฮาสิไปหูข้อมูลบ่มันอันนี้ข้อมูลของเฮาเจ้าอยากรู้เจ้าก็ไปถามบุ๋มถามกวาง
แบบนี้มันได้เขียนไว้ <laughs> ก็ซั้นบ่ได้ถาม
อ้อ
ต้องเขียนไว้เอาจำได้
แต่พ่อแม่อันใดนั่นล่ะลูกก็ได้มาจั่งซั้นล่ะ
บ่
อืม ลูกบ่ได้ถ้าเจ้าอะ
โตกรุ๊ปอิหยังกรุ๊ปบี
เออ ถ้าเจ้า เป็นแม่เฮาอีหลีเจ้าเป็นแม่เฮาอีหลีอยู่บ่ อ๋อ แล้วไป อันนั้นก็ต้องไปตรวจใหม่ จริงนั่งลงนี่เลยบ่ต้องไปใส่
เอา
เดี๋ยวสิล้มเดี๋ยวสิหยังนั่งกินอยู่นี่
สิถามว่าเป็นแม่อีหลีบ่หือบ่ได้เป็น
เอาจริงๆ ถ้าเป็นแม่กันจริงๆก็ถึงจะกรุ๊ปเลือดเดียวกัน ถ้าไม่เป็นก็ไม่ใช่คนละกรุ๊ป นั่นต้องอยู่ที่เจ้าละล่ะ อะไรอะตู้
จักแล้วเห็นถามแบบนี้เนาะ
เอา ก็บอกให้ฟังก็เฮ้อเฮ้อบ่เชื่อต้องไปตรวจต้องไปหยังก็เลยบอกเลย ถ้าเราเป็นลูกเจ้าอีหลีน่ะฮะกรุ๊ปเดียวกันถ้าบ่แม่นก็คือบ่แม่น ส่วนมากอะมันเป็นแบบนี้ ว่าซั่นเขาจะเวลาบริจาคเลือดเวลาให้เลือดจะเอาของลูกบ่ เขาจะต้องเอาของเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนกับว่าต้องเอาของสายเลือดอ่ะ มันจะได้เป็นอันเดียวกันโอ้โหยกหมดแก้วเลยเหรอน่ะ
อืม แบบ ถ้าแบบนี้มันต้องเอาพระอีน้องหย่อนนั่นเป็นพยานนำเลยพระที่ใส่บาตรสี่รูปยามมื้อเช้าซะ
อ๋อ เวลามีอะไรเนี่ยเขาต้องการเลือดเห็นไหมเขาต้องเอาของคนในครอบครัวก่อนเพราะมันเป็นอันเดียวกัน
อืม
แต่ถ้าไม่ใช่น่ะก็ต้องไปตรวจ
เขาเจ้าบ่สงสัยจักคนเขาถามแม่ผู้เดียวคือบักแฟดน่ะ
เป็นอย่าง
ว่าบักแฟดว่าแม่มี คือสองผัว
อ๋อ
นี่
ทำไมอ่ะ
หรือว่าบักแฟดเป็นลูกอีพ่อหนึ่ง
อ๋อ
สามคนนี่เป็นลูกอีพ่อหนึ่ง
อ๋อ
เพราะว่ากวางกับนกคือกัน
อ๋อ แล้วยังไงอีก
บัดนี้ บุ๋มมันคือแม่
อืม
บักแฟดมันคือไผบัดนี้
อ๋อ ไอ้สองคนที่เหมือนกันนี่มันเหมือนใคร สองคนที่มันคือกันเนี่ยมันคือไผ
นกกับกวาง
เออมันไปคือไผมันคือกันแท้
อือหือ
มันคือพ่อคือแม่มันนั่นล่ะ
บ่เขาว่าหน้าตามันคือกัน
เอาแล้วเขาสิฮู้ได้จั่งใดมันบ่คือพ่อคือแม่บ่เป็นลูกเจ้าจั่งใดฮะเจ้าว่าเจ้าบุ๋มคือเจ้าเอ้า
เพราะว่า ขนาดน่ะซักนี่
เออ
ที่โตตัดผมให้น่ะ ที่ตัดผมให้ตอนนั้น
อืม
อาซักว่า ยายคิดตัดผมทรงนี้เหมือนนั่นนะ แม่เจ้าก้าวนะว่าซั่นส่วนเราสิคิดออก
ไอ้บุ๋มมันตัดผมสั้นไง
หอมจังเลย
เตรียมกินเลย
ปิดประตูยัง
วันนี้ยายกินเยอะมากเลยพรุ่งนี้ไม่รู้จะเป็นสภาพไหน